สวัสดีค่ะ พบกับบ้านนิยายอีกแล้วนะคะ ช่องที่จะมาเล่านิยายให้คุณฟัง โดยที่คุณไม่ต้องอ่าน วันนี้ บ้านนิยายขอเสนอ หัสนิยาย พลนิกรกิมหงวน โดย ปออินทราปาลิต ในตอนที่มีชื่อว่า พ่อลูกอ่อน ตอนที่ 8 ค่ะ ท่านผู้ฟังสามารถรับฟังคลิปใหม่ได้ ทุกวันจันทร์ถึงเสาร์ หยุดวันอาทิตย์1วันนะคะ เอาละค่ะ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า กิมหงวนร้องเพลงเด็กๆเพลงหนึ่ง กาเอ๋ยกา ได้ลูกมันมาเอามายัดใส่พก
เดี๋ยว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 
เจ้าคุณขัดขึ้น
ทำไมถึงเอามายัดใส่พก มันต้องใส่กรงสิ
อาเซียเอตโร มือไม่พาย อย่าเอาก้นราน้ำหน่อยเลยครับ ผมไม่ได้เป็นคนแต่งเพลงนี้นี่นา
อ้าว เชิญร้องต่อไปเถอะพ่อ
กิมหงวนถอนหายใจเบาๆ แล้วขมวดคิ้วย่น ว่า เลยลืมเลย ตะกี้นี้ร้องว่ายังไงก็ไม่รู้ เจ้าคุณชักฉิว
กาเอ๋ยกาโว้ย
อ๋อ เสียงหวนหัวเราะ แล้วก็เริ่มร้องใหม่ กาเอ๋ยกา ได้ลูกมันมา ช่วยกันตบมือหน่อยสินะ แล้วกัน นั่งทื่อเป็นไม้ตีพริกอยู่ได้ พลกับนิกรและเจ้าคุณปัจจนึก ต่างยกมือขึ้นตบให้จังหวะ เดี๋ยว เสียงหวนตะโกนลั่นบ้าน
ร้องซะก่อนค่อยตบ โธ่เซ่อจริง
เจ้าคุณปัจจนึกแยกเขี้ยว
แกว่าใครเซ่อ
ก็ว่าคุณอานั่นแหละครับ กิมหงวนพูดหน้าตาเฉย
ว่าข้า
ก็ไม่จริงเหรอครับ ยังไม่ทันร้องเลย ตบมือซะแล้ว เจ้าคุณยิ้มแย่แย่
ไม่รู้นี่ว่า แกบอกให้ตบฉันก็ตบนะสิ
เสียงหวนสั่นศีรษะช้าๆ แล้วร้องทวนอีก สามคนคอยตบมือให้จังหวะ กาเอ๋ยกา ได้ กิมหงวนหยุดร้องกลางคัน เมื่อแลเห็นพลยกมือขึ้นโบก อะไรอีกล่ะ เจ้าพล อาเสียพูดห้วนห้วน กาน่ะ กาเหว่าหรือกาเฉยๆ อาเสียหลับตาปี โธ่ไอ้หมื่น กาเหว่าหรือกาดำหรือกาต้มน้ำร้อน มันไม่ใช่กงการอะไรของแกนี่นา แล้วกันเว้ย นายพัชราพรหัวเราะหือหือ เปล่า สงสัยกันก็ถามดู ร้องต่อไปเถอะ อย่าทำใจน้อยเหมือนอย่างหมาหน่อยเลยวะ กิมหงวนกลืนน้ำลายเอือกแล้วร้องอีก กาเอ๋ยกาได้ลูกมันมาเอามายัดใส่พก ได้ลูกนกเอามาโยนเล่น ว้า นิกรครางขึ้นดังๆ
เอามาโยนเล่นมันก็ตายหมดนะสิเว้ย
เสียงหวนโกรธจนตัวสั่น เขาจ้องมองดูหน้ากระดิ่งทองสักครู่ใหญ่ๆจึงพูดด้วยเสียงแข็งกร้าว
นี่เจ้ากร ถ้ารักจะขัดคอแล้วก็ หาดาบมาคนละเล่มฟันเอาเหงื่อกันสักพักก็ได้ โธ่อีนี่แล้วเดี๋ยวพอด่าเสียหรอก อีเก๋าเจ๊ง
นิกรทำคอย่นยกมือปิดปากหัวเราะหึหึ
ฮะ
กิมหงวนค้อนประหลับประเหลือก หันมามองดูเจ้าคุณปัจจนึก เห็นท่านหัวเราะก็ชักฉิว
หยุดหัวเราะสักทีเถอะครับคุณอา โอ้วะ แกเป็นเจ้าข้าหรือ ข้าจะหัวเราะแกจะทำไม
พูดจบท่านเจ้าคุณก็แกล้งหัวเราะเสียงลั่น อาเสียทำปากยื่นกระชากแว่นตาขอบกระออก เจ้าคุณปัจจนึกใจหายวาบหวีดร้องสุดเสียง เพ่นพรวดขึ้นไปนั่งบนตักในพัชราภรณ์
หยุด คุณอาต้องหยุดหัวเราะเดี๋ยวนี้
เจ้าคุณอกสั่นขวัญหาย รู้ดีว่า ถ้ากิมหงวนถอดแว่นตาเมื่อไหร่ เมื่อนั้นเขาอาจจะฆ่าคนได้ง่ายๆ
หยุดแล้วจ้า
ท่านพูดเสียงสั่น ไม่กล้าเงยหน้ามองดูเสียงหวน ขณะนี้ หน่อกษัตริย์ทั้งสามร้องไห้จ้าขึ้น ไอ้ตีร้องนำขึ้นก่อน พ่อนบกับพ่อพนัสร้องตาม กิมหงวนสวมแว่นตาตามเดิม พยักพเยิดให้เพื่อนเกลอช่วยตบมือรับลูกคู่ แล้วเพลงซึ่งควรจะจบนานแล้วก็ถูกร้องขึ้นอีก
กาเอ๋ยกาได้ลูกมันมาเอามายัดใส่พก ได้ลูกนกเอามาโยนเล่นไอ้พ่อมันเต้นอีแม่มันรำอีกาหน้าดำร้องเอ๋งเอ๋ง
พลนิกรกับเจ้าคุณต่างพากันหัวเราะอีก
ไอเสีย
พลพูดยิ้มยิ้ม
อีกาอะไรของแกวะร้องเอ๋งเอ๋ง
กิมหงวนค้อนขวาบ
เซ่อเรียอวดฉลาดไปหน่อยเลยวะ อีกาหน้าดำร้องเอ๋งเอ๋งน่ะหมายความว่า อีกาหน้าดำมันจิกหมาร้องเอ๋งเอ๋งเข้าใจ
เจ้าคุณพูดเสริมขึ้น
อีกาตะวักตะบวยอะไรกันวะ กล้าจิกหมา หมามันจะได้กัดตายหาปะไร
เสียงหวนจุปาก
แล้วกัน ลูกหมาตัวนิดๆน่ะมันสู้อีกาได้เหรอครับ
ท่านเจ้าคุณหัวเราะ
ฮ่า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  อ้าวก็อยากคัดค้านผมก็ต้องแก้ไปตามทางการนะสิครับ คุณอาควรจะไปถามคนแต่งไม่ใช่ถามผม เขาแต่งเนื้อและทำนองไว้ยังไงผมก็ต้องร้องอย่างนั้น
พูดจบกิมหงวนก็มองดูทารกทั้งสาม
ว้า ไม่รู้จักนิ่งสักที ใครมีอุบายยังไงก็แสดงออกมาเถอะ กันน่ะจนปัญญาแล้ว
ทั้งสี่ถอนหายใจเฮือกใหญ่พร้อมๆกัน พ่อแดงช่วยกันตะเบงเสียงคับบ้าน คุณพ่อกับคุณตานั่งทำตาปริบๆขณะนั้น ที่ประตูห้อง หนุ่มสาวคู่หนึ่งยืนยิ้มแป้นเคียงคู่กันอยู่กลางประตู ฝ่ายชายซ่อนร่างอันสง่าผ่าเผยอยู่ในเครื่องแบบสากล ส่วนแม่งามที่มากับเขานุ่งกระโปรงสีแดงสวมเสื้อแพรสีเทา คอเสื้อและริมแขนเสื้อสีแดง เรือนผมเป็นลอนคลื่นอย่างงดงาม ทั้งสองคือดิเรกกับประภานรงฤทธิ์นั่นเอง ดร.ดิเรกกับภรรยายอดรักของเขา ได้แลเห็นความโกลาหลอลหม่านของพลนิกรกิมหงวนและเจ้าคุณปัจจนึก ก็อดหัวเราะไม่ได้ นายแพทย์หนุ่มพยักหน้ากับประภา แล้วพาหล่อนเข้ามาในห้อง ท่านเจ้าคุณปัจจนึกเป็นคนแรกที่แลเห็นก่อน
อ๋อดิเรก ไปไหนกันมาโว้ย นั่งสิ
สามเกลอต่างเงยหน้ามองดูดิเรกกับประภาพร้อมๆกัน
สวัสดีคุณด็อก
อาเสียปฏิสันฐาน ดิเรกกลืนน้ำลายเอือก
เรียกให้มันเต็มๆหน่อยเถอะนะ ทำไมเป็นร้องไห้กันกระจองงอแงอย่างเงี้ย แม่เด็กๆไปไหนกันหมด
กิมหงวนหันมาทางนายพัชราภรณ์
เฮ้ย แกพูดกับมันแทนกันทีเถอะวะ ขืนให้กันพูดประเดี๋ยวก็เป็นเตะปากกันเท่านั้น
พลหัวเราะฮือฮือ มองดูนายแพทย์หนุ่ม
ฮะแกช่วยตรวจดูสิดิเรก เจ้าสามคนเนี่ยไม่รู้ว่ามันเป็นอะไร ร้องไห้จนเสียงแหบแห้งตั้งครึ่งค่อนชั่วโมงแล้ว
นายณรงค์ฤทธิ์ถอดเสื้อคอแบะออกแขวน เดินเข้ามายืนค้ำศีรษะพ่อตา มองดูทารกทั้งสาม
ถ้าจะปวดท้อง เจ้าคุณปัจจนึกเงยหน้ามองดูลูกเขยอย่างเคืองเคือง
เฮ้ยฝรั่ง นี่หัวข้าเห็นไหมโว้ย
ดิเรกอมยิ้มพาซื่อตอบท่าน
เห็นครับเป็นมันแผลบทีเดียว
สามเกลอหัวรอกาก เจ้าคุณปัจจนึกพรวดพราดลุกขึ้น ยกมือผลักหน้าในหัวนอกเต็มแรง จนกระทั่งดิเรกเซไปหลายก้าว
วัดโธ ประเดี๋ยวปอเตะหงายท้องเลย
และท่านเจ้าคุณก็หันมาทางธิดาคนโตของท่าน
เฮ้ยประภา ผัวแกทำไมถึงทะลึ่งบ้องอย่างนี้โว้ย
ประภายิ้มเล็กน้อย ก็คุณพ่ออยากถามว่าเห็นหัวคุณพ่อไหม พี่เรกก็ตอบตรงคำถามแล้วนี่คะ เจ้าคุณแยกเขี้ยว
ช้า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 ประภา น้อยแน่ แต่งงานยังไม่ทันข้ามเดือนแกก็เห็นผัวดีกว่าพ่อซะแล้ว น้อยเข้ากันเป็นปี่เป็นขลุ่ย
ก็ไม่จริงเหรอคะ คุณพ่ออยากถามอย่างนั้นทำไม ท่านเจ้าคุณในตาถลน
แล้วแกจะให้พ่อพูดยังไงเมื่อมันเข้ามายืนค้ำหัวกระบาลพ่อ
ประภาหัวเราะเบาๆ <laughs> คุณพ่อก็ต้องพูดว่า ทำไมถึงมายืนค้ำศีรษะคุณพ่อ นี่คุณพ่อกลับถามว่าเห็นหัวคุณพ่อไหม พี่เรกก็ต้องตอบตรงคำถามนะสิคะ กิมหงวนหัวเราะคิก จริงจริงครับคุณอา เจ้าดิเรกมันปฏิบัติถูกแล้ว จะพูดต้องให้เขาเข้าใจ จะตอบต้องให้ตรงคำถาม ท่านเจ้าคุณทำปากหมุบหมิบ นายแพทย์หนุ่มทรุดตัวลงนั่งพับเพียบบนพื้นแล้วกระพุ่มมือไหว้เจ้าคุณปัจจนึก
อย่าโกรธเคืองผมเลยครับคุณพ่อ
เจ้าคุณมองดูลูกเขยอย่างเคืองเคือง แล้วชี้มือไปที่พ่อหนูทั้งสามซึ่งกำลังร้องไห้แข่งกัน
แกเป็นหมอแกจัดการให้มันหยุดร้องสักทีสิ
นายณรงค์ฤทธิ์อมยิ้ม พยักหน้าเรียกประภา แม่งามคลานกระต้วมกระเตี้ยมเข้ามานั่งข้างดิเรกสบตากับพลก็กล่าวถาม แม่แม่ของเด็กไปไหนกันหมดล่ะคะ พลตั้งใจจะยิ้มและทำตาหวานกับประภา แต่เห็นดิเรกถลึงตามองดูอยู่ก็ไม่กล้า ได้แต่ยิ้มแย่ๆแม่แม่ของเด็ก พากันไปเที่ยวบางปูครับ วิตาย น้องไผ่เนี่ยช่างเห็นแก่เที่ยวสิจริงๆ ธรรมดาคนคลอดบุตรจะต้องนอนพักผ่อน1 เดือน นี่อะไรอ่ะ10 วันเท่านั้นไปเที่ยวแล้ว คุณพ่อก็ไม่ห้าม
ห้ามเหรอ
เจ้าคุณทวนคำ
แม่น้องสาวของแกน่ะ ยิ่งห้ามก็เหมือนยิ่งยุ ช่างมันปะไร ตัวตนอะไรของพ่อ
ประภาหันไปพูดกับพลอีก แล้วคุณอาทั้งสองไปไหนล่ะคะ พลว่า คุณพ่อกับคุณแม่ไปงานแซยิดเสด็จในกรมครับ คุณล่ะไปไหนกันมา หรือว่ามาเยี่ยมหลาน ประภายิ้มน่ารัก <laughs> ดิฉันไปตั้งแต่เช้าเนี่ยค่ะ ออกจากบ้านไปเมืองนนท์ รับประทานอาหารเช้าบ้านคุณน้าพี่เรก แล้วก็กลับมาแกล่วอยู่ที่เขาดิน พอตกบ่ายไปรับประทานขนมจีนซาลาเปาที่ขี่จันเหลา แล้วก็ไปดัดผมที่จุไรรัตน์ ออกจากร้านดัดผมก็ตรงมาที่นี่แหละค่ะ นายพัชราพรอมยิ้ม ดีแล้วครับ เย็นเนี่ย คุณกับดิเรกต้องอยู่รับประทานอาหารเย็นกับเรา และพลก็หันมาทางนายแพทย์หนุ่ม เฮ้ยด็อก แกเป็นกินน้ำพริกได้ไหม โอ้เป็นกินได้ ดิเรกพูดยิ้มยิ้ม กิมหงวนหัวเราะด้วยความหมั่นไส้ในหัวนอก เป็นกินได้ โธ่ไอ้500ละลายเอ้ย พ่อไทยแม่ไทยแท้ๆยังดัดจริตเป็นฝรั่ง ไอ้คนอย่างพวกแกน่ะมันน่าจะจับเตะโด่งเหลือเกินผ่าสิวะ ดิเรกหัวเราะฮือฮือ พ่อแดงซึ่งหยุดร้องไห้ไม่ถึง2 นาที ก็เริ่มแหกปากร้องอีก ไอ้ตีร้องนำก่อนตามเคย พอเสียงร้องไห้กระจองงอแงเกิดขึ้น พลนิกรกิมหงวนและเจ้าคุณปัจจนึก ก็เริ่มมีกิริยาอึดอัดใจ นายแพทย์ณรงค์ฤทธิ์กับภรรยา ช่วยกันตรวจดูสมุฏฐานแห่งการร้องไห้ของเด็กทั้งสาม สักครู่ดิเรกก็สันนิษฐานได้ว่าเป็นเพราะอะไร โหปุโธ ทำไมจะไม่ร้องล่ะ เบาะและผ้าอ้อมเป็นเปียกเยี่ยวออกโชกอย่างเงี้ย แล้วก็ไอ้ตีไม่แต่เปียกเยี่ยวอย่างเดียว เฮ้ย ฝรั่งว่า อย่างงี้เลี้ยงลูกไม่เป็นน่ะ เร็ว หาเบาะผ้าอ้อมมาเปลี่ยนให้แกใหม่ คนใช้ไปไหนหมดเล่า เจ้าคุณปัจจนึกยิ้มแห้งๆ
จริงโว้ย มันร้องไห้เพราะรำคาญเบาะเปียกๆเป็นแน่
ดิเรกหัวเราะ
<laughs> ทั้งรำคาญทั้งคันละครับคุณพ่อ ลองนึกดูสิครับ ถ้าคุณพ่อเป็นเยี่ยวรดที่นอนและนอนจมเยี่ยวอยู่เช่นนี้ คุณพ่อจะรำคาญไหมครับ
ท่านเจ้าคุณปัจจนึกพยักหน้าหงึกงึก หันมาทางเขยน้อย
ก่อนแกช่วยจัดหาเบาะผ้าอ้อม พร้อมด้วยผ้านุ่งมาอีก3 ชุดสิโว้ย
นิกรสั่นศีรษะ ใช้ไอเสียสิครับ เจ้าคุณจุปากหันมาทางอาเซีย
ไปหงวนแกค่อยว่องไวหน่อย
กิมหงวนสั่นศีรษะราว10 ครั้ง ใช้ไอ้พลสิครับ ผมขี้เกียจเดินลงบ่อยๆ เจ้าคุณชักฉิว
แล้วกัน ไอ้พวกนี้ขี้เกียจหลังยาวจริง
พลพูดเสริมขึ้น ก็คุณอาลงไปซะเองสิครับ พวกผมเป็นเด็กไม่สู้จะเข้าอกเข้าใจ
ไม่เอา ข้าก็ขี้เกียจ
พูดจบ ท่านก็หันมาทางประภา
แกลงไปเอามาให้พ่อหน่อยสิลูก ไป ไม่ใช่คนอื่นนะโว้ย หลานของแกแท้ๆ
ประภาซ่อนยิ้มไว้ในหน้า ไม่แล้วค่ะ ลูกเมื่อยขาจะตายไป เจ้าคุณทำตาเขียว มองดูคนโน้นคนนี้ แล้วด่าสรุป
ไอ้พวกเนี้ยล้วนแต่เงินแดงทั้งนั้น สู้เจ้าดิเรกไม่ได้สักคน ดิเรก ลงไปเอามาให้พ่อหน่อยไป
นายณรงค์ฤทธิ์ทำคอย่น ผมเป็นแพทย์ครับ ไม่ใช่คนเลี้ยงเด็ก
อูวะ ก็วานหน่อยไม่ได้หรือ
ดิเรกสั่นศีรษะ พลางยิ้มกริ่ม ขี้เกียจครับ คราวนี้เจ้าคุณโมโหทันที ท่านผลุนผลันลุกขึ้นยืน
ข้าลงไปเองก็ได้วะ ไม่เห็นจะต้องง้อพวกแก
เสียงวนเอื้อมมือเขี่ยโคนขาท่านเบาๆ เอามาเผื่อผมด้วยนะครับ
ไม่รู้ ลูกใครคนนั้นก็ไปหามาเองสิวะ
ตามใจสิครับ กิมหงวนกระเซา คุณอาเอามาชุดเดียว ไอ้ตีกับไอ้พนัสมันก็คงไม่หยุดร้องไห้ สร้างความรำคาญให้กับคุณอาเอง ผมน่ะ ไม่แปลกหรอกครับ มันอยากเยี่ยวออกมา ก็ให้มันนอนจมกองเยี่ยวก็แล้วกัน เปลี่ยนให้ แล้วเดี๋ยวมันก็เยี่ยวอีก เจ้าคุณทำปากหมุบหมิบ เดินตุปัดตุปอง กระทืบเท้าปังปังออกไปจากห้อง ซีเกลอกับประภามองหน้ากัน แล้วต่างก็หัวเราะ ดิเรกพูดกับเพื่อนทั้งสาม แกอาบน้ำเด็กได้ไหมล่ะ จับลงแช่อ่างล้างตัวซะอีกทีสิ เด็กอ่อนๆอย่างนี้น่ะ ถ้าได้นอนเบาะสะอาดสะอาด ได้อาบน้ำกินนมเรียบร้อย ก็เป็นหลับสบายเท่านั้น อาเสียเอื้อมมือ คว้าขาไอ้ตี ยกตัวขึ้นร่องแร่ง ดิเรกลืมตาโพลง ประภาร้องเอตโรลั่นบ้าน คุณหงวน ตายจริง โธ่ ทำไมทำอย่างนี้ กิมหงวนกลับตัวไอ้ตีสมนึกแพลบ และเอาลงแช่อ่างล้างตัวให้เรียบร้อย ไม่เป็นไรหรอกคุณพาลูกผมแข็งแรงเสมอ ตัวผมเองเมื่อเด็กๆอายุได้ 5-6 วันเท่านั้น เตี่ยแกจับโยนเล่นราวกับลูกฟุตบอล บางทีแกอุ้มผมอยู่ที่หน้าต่างเหลาเต็งชั้นบน แล้วแกก็โยนผมลงไปให้แม่ซึ่งยืนอยู่ข้างล่าง บางทีผมร้องไห้หนักๆเข้า เตี่ยแกโมโหจับสองตีนฟาดกับพื้น โอ้ยสนุกพิลึกล่ะครับ พลหัวเราะเบาๆ <laughs> เออทนกว่าลูกหมาอีกนี่ มิน่าล่ะ ตัวแกถึงสูงเหมือนเปรต เมื่อเด็กๆคงถูกเตี่ยกระทืบเป็นแน่ ทุกๆคนนอกจากกิมหงวนต่างพากันหัวเราะชอบใจ อาเสี่ยค้อนประหลับประเหลือก เฮ้ยพล ขอน้ำอีกสักอ่างเถอะวะ น้ำในเนี้ยเหลืองอ๋อยใช้ไม่ได้แล้ว ว่ายแล้ววะ พลหัวเราะ ชี้มือไปที่ห้องน้ำ ก็พาไปอาบเสียที่ห้องน้ำสิ น้ำประปาอุ่นราวกับน้ำต้ม กิมหงวนพยักหน้า อุ้มลูกลุกขึ้นยืน เดินตรงไปห้องน้ำ สะดุดขากางเกงเสียหลักหกล้มป้าบ ทุกคนนึกว่าไอ้ตีตายแล้ว แต่พ่อสมนึกไม่ได้เป็นอะไรเลยนอกจากตกใจร้องไห้ลั่น กิมหงวนยอมให้อกฟาดพื้นชูตัวไอ้ตีไว้ จึงไม่ได้รับอันตราย ส่วนอาเซียแทบลุกไม่ขึ้น ดิเรกรู้สึกรำคาญใจจึงพูดกับเมียของเขา ประภา น้องช่วยเป็นธุระอาบน้ำให้หลาน3 คนหน่อยเถอะน้อง ขืนปล่อยให้ไอ้พวกนี้อาบให้ น่ากลัวเป็นคอหักตาย เฮ้ยหงวน เป็นยังไง ลุกขึ้นสิเว้ย นอนเฉยอยู่ทำไมเล่า เสียงหวนยิ้มแย่ๆ เป็นเจ็บซี่โครงลุกไม่ไหว พลนิกรและดิเรกพากันหัวเราะลั่น ประภาเดินเข้าไปรับไอ้ตีจากกิมหงวน อุ้มอย่างประคับประคอง พาพ่อสมนึกเข้าไปในห้องน้ำกิมหงวนลุกขึ้นนั่งทำตาปริบๆแล้วถอนหายใจอย่างหนักหน่วง ไงเพื่อน พลสัพยอก กว้างยาวเท่าไหร่แน่ อาเสียค้อนขวับ ทำปากหมุบหมิบ แย่เว้ย เมื่อไหร่แม่มันจะมาสักทีก็ไม่รู้ ถ้ายินนวลเกิดหนีตามชู้ไปในเวลานี้แล้วก็ ว่าเห็นจะตายโหงแน่ เลี้ยงเพียงครึ่งวันยังกลุ้มใจแทบตาย รู้อย่างเงี้ยยังไม่ยักก็มีลูก ผ่าวะ เฮ้ย แย่มัน เลี้ยงลูกหมาสัก100 ตัวยังง่ายกว่าเลี้ยงไอ้ตี พลหัวเราะ ต่อจากนั้นสี่เกลอก็สนทนากันอย่างร่าเริง อีกสักครู่ ประภาก็อุ้มเสียงหวนน้อยออกมา และในเวลาเดียวกัน ท่านเจ้าคุณปัจจนึกก็หอบเบาะผ้าอ้อมผ้ายางและผ้าห่มตัวทารกรวม3ชุด เดินเข้ามาในห้องด้วยใบหน้าบอกบุญไม่รับ ท่านโยนโครมลงกลางห้อง
อ้าว เชิญเลือกเอาคนละชุดเสีย แกสามคนน่ะ เอาเปรียบกระทั่งคนแก่
พลนิกรกิมหงวนยิ้มแป้นไปตามกัน ต่างจัดแจงปูเบาะ รองผ้ายางและผ้าอ้อมเรียบร้อย ประภาหยิบผ้าขาวม้าห่อไอ้ตี กลัดเข็มกลัดซ่อนปลายให้ และวางพระหน่อของอาเซียลงบนเบาะ เอาแป้งกระป๋องโรยตามตัวจนทั่ว คลี่ผ้าห่มคลุมให้ พ่อสมนึกหายร้องแล้ว เพราะแกสบายตัวสบายใจนั่นเอง นอนลืมตาแจ๋ว ดูดมือจวบจวบ ประภาเข้าใจว่าหิวนมก็ชักสงสาร คุณหงวนคะ ขอนมให้แกทานสักขวดเถอะค่ะ โถ ดูดมือใหญ่ ถ้าจะหิวมาก อาเสียจุปาก ขี้เกียจลงไปชงครับ ให้แกรับประทานนมคุณไปพลางๆไม่ได้เหรอครับ วิตาย ประภาพูดอย่างเคืองๆ ใบหน้าแดงก่ำ พลยกมือจิกผมกิมหงวนกระชากโดยแรง ไอ้บ้า แกจะบ้าหรือวะ เสือกพูดออกมาได้ อาเสียยิ้มแห้งๆ ลืมไว้ นึกว่าคุณประภาแกมีลูกอย่างเมียเรา ทีหลังอย่าพูดอย่างนี้นะ นี่ดีว่าเป็นคุณพานะ ถ้าคนอื่นเขาคงโกรธแย่ กิมหงวนหันมายกมือไหว้ประภาอย่างนอบน้อม ขอโทษนะครับ ประภาค้อนขวาบ ดิฉันเกลียดหน้าคุณจัง มีอย่างเหรอ อาเสียหัวเราะแห่แห่ ประภาคว้าพ่อนบขึ้นอุ้มไปอาบน้ำให้ พลอุ้มลูกชายเดินตามเข้าไป อีกในราว10 นาที หนูน้อยทั้งสามก็อาบน้ำอาบท่าเรียบร้อย นอนเรียงกัน ยกขายกแข้งดุกดิก เสียงลูกกระพรวนทองที่ผูกข้อเท้าดังกรุ้งกริ้งกรุ้งกริ้ง ไอ้ตีหลับก่อนเพื่อน และพ่อพนัสกับนบก็หลับบ้าง เจ้าคุณปัจจนึกจุปากให้ทุกคนสงบปากเสียง
ไป ไปคุยกันข้างล่างเถอะ
ท่านพูดเบาๆ
ประเดี๋ยวมันตื่นขึ้นมาอีกก็จะลำบากเท่านั้น
เสียงหวนกล่าวถามท่านเบาๆ ไม่ต้องเฝ้าแกเหรอครับ
เออไม่ต้องเฝ้าหรอก
ไม่เฝ้า ถ้าเผื่อหมามันขึ้นมาคาบเอาไปกินซะละครับ จะว่ายังไง ท่านหัวเราะฮือฮือ
ฮะ หมาตะวักตะบวยที่ไหนกันวะกินคน
ไหนครับ ผมหมายความถึงผ้าอ้อมที่เปื้อนอึไอ้ตีต่างหาก เจ้าคุณกลืนน้ำลายเอือก
อย่ามัวชักความยาวสาวความยืดเลยยะ ประเดี๋ยวเด็กจะตื่น ไป ไปข้างล่าง เอ นี่มันก็เกือบค่ำมืดแล้ว เมื่อไหร่มันจะมากันสักทีก็ไม่รู้ ขืนแต่งตัวสวยๆเที่ยวบางปูบ่อยๆไม่ช้าลูกปูก็คงจะออกมาอีกคนหนึ่ง ดีเหมือนกัน หัวปีท้ายปี
พูดจบเจ้าคุณปัจจนึกก็เดินนำหน้า พาสี่สหายและประภาออกไปจากห้อง ปล่อยให้พ่อแดงทั้งสามนอนหลับกรนแข่งกันอย่างสบายใจ เรื่องราวจะดำเนินต่อไปยังไงติดตามรับฟังกันต่อได้ในตอนหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ